มาเช็คพลังงานของคนในใจคุณกันนะคะ คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ในตอนนี้ เขาคนนั้นจะเป็นใคร ชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีพฤษภเนาะ เจ็บปวดใจก็มาเป็นอันดับแรกเลย ดูเหมือนกับตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่เอา ธรรมะนะคะ พึ่งพาเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจก็เป็นได้นะ เหมือนเขาพยายามใช้สติแล้วก็พยายามใช้สมาธิ พยายามที่จะอยู่กับตัวเองให้ได้นะคะ เป็นคนที่ตอนนี้เหนื่อยหนักมาก มีภาระที่ต้องแบกรับมากมาย แล้วก็เหมือนกับตัวเขาเองเนี่ย ต้องมีอุปสรรคปัญหาในชีวิตที่จะต้องเผชิญ แล้วก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนอยู่นะคะ เป็น ชาวราศีมิถุนก็มาเนาะ ธาตุไฟดินน้ำลมไฟได้นะคะ แล้วก็ ในความสัมพันธ์ของคุณและเขาตอนนี้เนี่ย นิ่งเงียบกันไป มีความห่างไกลทั้งในด้านความรู้สึกแล้วก็ในด้าน เอ่อ การติดต่อ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนานมากแล้วเนาะ เขาเองเนี่ยก็พยายามที่จะ ทำใจแล้วก็อยู่กับตัวเองให้ได้ อยู่กับสิ่งที่ตัวเองเลือกด้วยนะคะ เป็นสามดาบขึ้นมาใบแรก นั่นก็หมายถึงว่าพยายามทำใจอยู่กับสิ่งที่มี แต่ก็ยังเจ็บปวดหัวใจ เพราะสิ่งที่มีก็ไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องความรู้สึกหรือความรักของเขาสักเท่าไหร่ในตอนนี้นะคะ เป็นพลังงานของทางรักทางเลือกคุณและเขาเนี่ยก็น่าจะเคยเป็นตัวเลือกของกันและกันเนาะ เขายังคงรู้สึกถึงคุณเสมอค่ะ พลังงานที่เขามีต่อคุณในวันนี้นะ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยจะหนักกับชีวิตตัวเองมากสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่า เอ่อ จะมีคนข้างกายหรือจะมีความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วก็ตามอ่ะ เขาก็ยังไม่เคย เอ่อ ละวางละทิ้งเรื่องของคุณไปได้เลย คุณยังคงเป็นภาระทางหัวใจทางจิตใจเขาอยู่ในตอนนี้นะคะ ในทุกๆเรื่องที่เขาเจอเนี่ยเขา ก็แบกรับเรื่องของคุณไปด้วย แล้วก็อยากจะบอกว่าเขารักคุณค่ะ นะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าสิ่งที่เคยเลือกคนที่เคยเลือก เหมือนกับอาจจะมีประเด็นหรือมีปัญหากัน มันทำให้เขาเนี่ย ได้รู้หัวใจตัวเองหรือได้รับรู้คุณค่าว่าใครที่ ที่เขารักมากที่สุด แล้วก็ใครที่เป็นคนที่ดีสำหรับเขามากที่ที่สุด ที่จริงตัวตนของคนคนนี้นะคะ เขาก็ เป็นคนที่มีความดีอยู่ในตัวนะ หรือเขาอาจจะเป็นดูเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ หรือหน้าที่การงานของเขาก็อาจจะมีคนที่นับหน้าถือตามากพอสมควรแหละ เนาะ เพราะว่าดูแล้วว่าตัวเขาเองอ่ะ จะ ต้องเป็นผู้นำ ในทุกๆด้านเลยก็ว่าได้อะทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องครอบครัว ความรู้สึกที่มีต่อคุณก็เหมือนกับว่ามันยังอยู่ติดอยู่ในใจเสมอไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยังคงมีความรู้สึกว่า เอ่อ ยังอยากที่จะ กลับเข้ามาอยู่นะ แต่ก็ดูเหมือนกับ มีอุปสรรคปัญหา แต่ตอนนี้ดูเหมือนกับมีใครบางคนตัวคุณหรือเปล่านะคะ เหมือนจะมีการบล็อกเอ่อกันทางติดต่อการติดต่อเนาะ แล้วก็เหมือนกับถ้าหากว่าไม่ได้บล็อกเนี่ยมันก็เหมือนกับ เอ่อมีการเพิกเฉย มีการ แสดงท่าทีที่ไม่ได้ตอบสนองถึงความรู้สึกของกันและกันแล้วในตอนนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกแบบเหมือน มองดูมาที่คุณแล้วก็รู้สึก มีความเจ็บปวดนะคะ กับ สิ่งที่คุณกระทำอยู่ในตอนนี้ด้วยเหมือนกัน ก็รู้เครียดค่ะ ที่จริงอ่ะใจอยากติดต่ออยากสื่อสารนะ แต่ก็เหมือนแบบพยายามห้ามใจตัวเองเอาไว้อ่ะ มันเหมือนกับมีหลายอย่าง มีปัญหาอุปสรรคหลายอย่างที่ทำให้เขาอ่ะไม่สามารถที่จะพูดคุยอะไรกับคุณได้มากมาย เพราะพลังงานที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ เขาเนี่ยก็ เป็นอะไรที่คิดถึงก็คิดถึงนะ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่ามันคือความรักอ่ะ เขาอยากเลือกคุณแต่เขากลับไปเลือกทาง อีกทางหนึ่ง เลือกคนอีกคนหนึ่งก็ได้นะคะ หรือไม่นะ เขาเองก็รู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยยังมีอะไรหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบ เขาอาจจะ แบกรับภาระ เยอะแยะมากมาย อย่างที่บอกไปอะเนาะ เขาก็เลยรู้สึกว่า เขายังไม่พร้อมที่จะให้คุณเข้ามาในชีวิตของเขา เนาะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันหยุดนิ่งพักนิ่งกันไปเลยอะ ใจเขาเองเขาอยากจะเลือกคุณค่ะ นะคะ แต่ดูเหมือนกับว่าตัวเขาเองยังไม่พร้อมอย่างที่บอก เนาะ มัน มีความคิดถึง คิดถึงแบบทรมาน คิดถึงแบบมันหนักอกหนักใจไปหมดเลยอะ คิดถึงจนแบบ พยายามปล่อยวางแต่ก็วางไม่ได้นะคะ คือพยายามมากนะ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าอยากพูดอยากคุยนะ เหมือนคนอัดอั้นตันใจ ที่อยากจะพูดอยากจะคุยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ในตอนนี้พลังงานของเขาเนาะ เดี๋ยวมาล้วงความรู้สึกลึกๆในใจของเขาเพิ่มเติมกันนะ One day โอ้ เจ็บปวดใจแต่ก็ยังคงมีความรู้สึกว่าอยากให้มีโอกาสอยู่นะ อยากจะเริ่มต้นใหม่ มันเหมือนกับยังมีความหวังว่าสักวันหนึ่งอ่ะ เอ่อ อยากจะให้คุณและเขาเนี่ยได้กลับมาเจอกันได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง และตอนนี้ก็เขาก็มีความรู้สึกเหมือนกับตัวเขาเองเนี่ย เหมือนได้รับผลกรรมบางอย่างที่เคยทำให้คุณเสียใจด้วยแหละ เหมือนสิ่งนั้นเนี่ยได้ย้อนกลับเข้ามาหาตัวเอง เหมือนเขารับรู้ในความผิดของตัวเองที่เคยทำกับคุณไว้นะคะ ดูพลังงานของเขาเนี่ยดูมีความวุ่นวาย ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยเลย ถึงว่าสิพยายามที่จะเอาคำธรรมะเข้าช่วยนะคะ พลังงานแห่งมัสคิลีนก็ ความต้องการเนาะ ที่อยากจะมีเพียงคุณ แล้วเหมือนกับว่าเขาหยุดพักเรื่องหัวใจทุกอย่างหรือทุกความสัมพันธ์ไว้เลยอะ เขาไม่อยากที่จะไปต่อกับใคร ขออยู่กับตัวเอง แล้วก็รู้สึกถึงคุณ คิดถึงคุณเพียงคนเดียวในตอนเนี้ย มันเหมือนกับเขาอะถูกแรงดึงดูดจากคุณเนี่ยให้เข้าหากันและกันอะเนาะ แล้วก็เหมือนกับรอเวลานะคะ เนี่ยเขาอยากจะมี มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆอะ มีความคิดนะ อยากจะเริ่มต้นใหม่ รอเวลา เอ่อ ว่าสักวันหนึ่งนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม หรือตัวเขาเองอะอาจจะรอเรื่อง เอ่อ ภาระที่เขาต้องแบกรับ หรือปัญหาอะไร ที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาเนี่ย เหมือนเคลียร์ เคลียร์ทุกอย่างเสร็จสิ้นนะคะ เขาพยายามที่จะ แก้ไข ชีวิตของตัวเอง แก้ไขปัญหาของตัวเองให้เสร็จสิ้น แล้วดูสิมีพลังงานหยินหยาง คือเขารับรู้ได้แล้วว่า คุณและเขาเนี่ยมันมีความเข้ากันได้ดีอะ คือมีความต่างที่ลงตัว เป็นพลังงาน เอ่อ หยินหยางที่เข้ากันได้ แล้วก็เหมือนกับเขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ ถึงแม้ว่าเขาจะไปมีความสัมพันธ์กับใครก็ตาม เพราะสิ่งที่เขาต้องการก็คือคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ ในตอนนี้เนี่ย เขาพยายามที่จะปลดปล่อยตัวเอง ออกจากความสัมพันธ์อื่นๆด้วยนะ เหมือนกับพยายามปล่อยวาง พยายามละทิ้งที่สิ่งที่คิดว่าตัวเองทำไม่ดีอะ ในเรื่องความสัมพันธ์เหมือนกัน เหมือนเขาพยายามจะทำตัวหรือปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นด้วยก็ได้นะคะ แล้วในตอนนี้เหมือนเวลาที่อยู่คนเดียวอะ ก็จะมีบางครั้งนะที่เขาจะจินตนาการถึง ภาพความฝันที่คุณและเขาเนี่ยได้ได้อยู่ใกล้ชิดกันได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ซึ่งจะบอกว่าในตอนนี้นะเขาเขา ใจของเขาจดจ่ออยู่ที่คุณเพียงคนเดียว มี Only You แล้วก็สี่ดาบขึ้นมา นั่นหมายถึงเขา เขาไม่ไม่สามารถที่จะจะไปต่อในความสัมพันธ์อื่นๆได้แล้ว ถ้าหากว่าเขาเคยไปเลือกกับ เอ่อไปเลือกความสัมพันธ์อื่น หรือเขามีความสัมพันธ์อื่นเยอะแยะมากมายอะนะคะ ในใจของเขาอะมันก็รับรู้ได้แล้วแหละว่าอืมคนคนนี้แหละที่เขาต้องการจริงๆ แล้วเหมือนกับ เขาก็อยากจะหยุดทำตัวเอง เหมือนอย่างที่ผ่านมาแล้วอะเพราะว่าตัวเขาเองก็รับรู้ได้แล้วว่าเขาเจอคนที่เขารักแล้วจริงๆ คนที่เขาต้องการแล้วจริงๆ มันเหมือนเขาตื่นรู้หัวใจตัวเองอะ แล้วก็ตื่นรู้ในเรื่องของ วิบากกรรมหลายๆอย่างนะคะ ที่เขาเคยทำไว้กับคนมากมายรวมถึงคุณด้วย ซึ่งในตอนนี้เหมือนกับเขารอเวลาเนาะให้เรื่อง ภาระหน้าที่ในชีวิตเขาเนี่ยเสร็จสิ้น แล้วเขาเนี่ยจะกลับเข้ามา เอ่อตามหาคุณ กลับเข้ามาตามหาพลังงานที่ดีๆจากคุณอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ แล้วตอนนี้ก็เหมือนกับ ได้แต่วาดฝันจินตนาการไปก่อนนะเนาะ คงต้องต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งนะคะสำหรับเขาคนนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราลองมาดูข้อความสารภาพภายในใจของเขาเพิ่มเติมกันนะคะ ไหนๆแล้วเนี่ยดูแล้วตัวเขาในวันนี้นะคะ ก็มีความตื่นรู้มีความรับรู้ถึงจิตใจตัวเอง แล้วก็เหมือนรับรู้ถึงสิ่งที่ตัวเองเคยกระทำผิดไว้นะคะ ในวันนี้เนี่ยตัวเขาเนี่ยมีข้อความอะไรที่อยากจะสารภาพกับคุณ แล้วก็เหมือนกับอยากจะบอกกับคุณนะคะ Message of Love เขาอยากบอกรักคุณนะคะ อยากส่งข้อความถึงคุณ เขาบอกมาว่าฉันคิดถึงคุณมากเลยที่รัก ถึงแม้ว่าคุณจะคิดว่าฉันไม่ได้คิดถึงคุณก็ตาม ฉันคิดถึงคุณทั้งกลางวันและกลางคืน ฉันอยากรู้ว่าคุณน่ะอยู่ได้ยังไงโดยไม่มีฉันนะคะ ทุกๆวันของคุณเนี่ยผ่านไปได้อย่างไร คุณคิดถึงฉันบ้างไหม ฉันรู้สึกอยากจะระบายความรู้สึกกับคุณนะที่รัก และฉันก็อยากจะกลับมาหาคุณ ฉันสัญญา Need you เขาต้องการคุณมากๆเลยค่ะ คุณเป็นดั่งราชินีที่เปี่ยมไปด้วยความรัก และเอาใจใส่ในชีวิตของฉัน แสงสว่างของคุณส่องสว่างและนำทางให้ฉันในความมืดมิด การได้อยู่ร่วมกับคุณเนี่ยเหมือนทำให้เขาได้อยู่บ้านร่วมเดียวกับคุณ บ้านที่มีแต่ความสุขนะคะ มีความสบายใจเมื่ออยู่กับคุณ และเขาก็ต้องการพลังงานจากคุณมากๆเลยค่ะ ในตอนนี้ Soon เร็วๆนี้เราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วในอนาคตอันใกล้นี้ เราก็จะได้กลับมาพบกันในเร็วๆนี้นะคะ เขาบอกมา แสดงว่าเขามีความตั้งใจที่จะกลับมาหาคุณจริงๆด้วยนะคะ เขาบอกว่าฉันกำลังพยายามทำงานอย่างหนักและก็เต็มที่เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับคุณ กำลังพยายามที่จะเป็นคนที่ดูแลคุณได้ดีขึ้น ฉันได้ยินเสียงเรียกของคุณให้กลับมาหาคุณ นี่คือคำสัญญาของฉัน และเราจะได้พบกันในเร็วๆนี้ กอดฉันไว้ได้ไหม ฉันอยากอยู่ในอ้อมแขนของคุณ ฉันกำลังโหยหาการโอบกอดจากคุณมากๆเลยในวันนี้นะคะ โปรดส่งความรักของคุณมาให้ฉันได้ไหม เพื่อที่ฉันจะได้รู้ว่าทุกอย่างยังโอเคเหมือนเดิม ว่าคุณยังรอเขาเหมือนเดิมนะคะ และเขาก็บอกมาว่าฉันเสียใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายคุณ ฉันรู้สึกละอายใจมาก และไม่สามารถที่จะมองหน้าคุณได้ในตอนนี้นะคะ ฉันทนไม่ได้ที่จะทำให้คุณร้องไห้ ขอให้ฉันรวบรวมความกล้าที่จะเผชิญหน้ากันในเร็วๆนี้ก่อน เขาขอรวบรวมความกล้าอีกนิดหนึ่งนะคะ passion พลังงานความหลงไหลนะคะ คุณเนี่ยทำให้เขาตื่นเต้นในทุกระดับประทับใจในทุกช่วงเวลาที่เขาได้อยู่กับคุณเลยค่ะ และในตอนนี้นะคะ เขามีแรงปรารถนาถึงคุณมากๆเลย มีความหลงไหลในตัวคุณมาก คุณเนี่ยเป็นเหมือนดัง ตัวท็อปตัวราชินีในใจของเขาเลยล่ะค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าอยากให้ความคาดหวังในสิ่งต่างๆที่เขาว่ารู้สึกว่าอยากจะให้เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเป็นไปตามแผนที่เขาวางไว้นะคะ เพราะว่าเขาว่าไม่อยากทำให้คุณผิดหวัง แล้วก็ไม่อยากทำให้คุณเสียใจอีก ก็จะประมาณนี้นะคะ พลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในวันนี้เนี่ย เขาก็ยังคงรักและต้องการคุณอยู่เหมือนเดิมเนาะ ก็ต้องบอกว่าคล้ายๆกับพลังงานของทุกๆวันที่เราดูมาแหละนะคะ ในความคิดถึงในความโหยหาซึ่งกันและกันก็ยังคงมีการส่งพลังงานหาถึงกันเสมอ มีความต้องการในตัวซึ่งกันและกันเสมอ ก็หวังว่าความรักของทุกท่านเนี่ยจะเป็นดั่งที่ใจปรารถนา ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ